ขอท่ายืดบริหารกล้ามเนื้อหน้าแข้ง เดี๋ยววันนี้พามานี่ สุรินทร์ซิตี้ มาหานักวิทย์กีฬาประจำทีมสุรินทร์ซิตี้ระดับทีสามไทยลีกสามของไทยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันผมผมเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่นี่นะครับ แต่ด้วยธุรกิจส่วนตัวก็ต้องออกไปไม่ได้ช่วยน้องๆ ที่นี่คือที่ทำงานของโค้ชสโมสรสุรินทร์ซิตี้นี่คือช็อปขายของสุรินทร์ซิตี้สโตร์ขายเสื้อผ้าทีมเหย้าทีมเยือนธงของทีมสุรินทร์ซิตี้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูกัน มารอโค้ชบอม มามาเข้ามาข้างใน ระหว่างรอโค้ชบอมครับนี่ครับ head coach โค้ชโตยโค้ชสุรินทร์ซิตี้ระดับ B License ของสุรินทร์ก็ออกมาต้อนรับ เราก็เดินเล่นเล่นรอบๆ ไม่ได้มานานก็มานั่งรอโค้ชบอมกันครับ และโค้ชบอมก็มานะครับ บอกโค้ชบอมว่าตามที่น้องถามเลยโค้ชบอมเจ็บหน้าแข้งมีท่ายืดยังไงโค้ชบอมก็บอกว่าตามนี้เลยพี่สามท่าพอก็ได้จะ stretching หรือ dynamic stretching ก็ได้ ผมอธิบายไม่ได้นะครับโค้ชบอมก็ทำให้ดู ผมก็อ่ะแต่โฟกัสที่ท่าที่ถูกต้องทำช้าๆจะขยับเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวก็ได้ มันก็จะช่วยยืดให้กล้ามเนื้อตรงหน้าแข้งได้ทำงาน แล้วก็ได้ยืดเหยียดได้ผ่อนคลายได้สร้างมันตามนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณสโมสรสุรินทร์ซิตี้ไทยลีกสามด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์สถานที่ถ่ายทำแล้วก็ให้โค้ชบอมแบ่งเวลาทำงานอันยุ่งเหยิงมาทำให้ดู แล้วก็ขอบคุณโค้ชบอมมากนะครับ